สวย ไป ลง
สามแต้ม
สวบ
rebound ติ๊บ
สนใจเติมเกม slamdunk ราคาถูกกว่า 10-20% ทักเพจนี้ที่ Facebook ได้เลยครับ Chris Shop ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่องไวครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรูนใหม่กันนะครับที่ผมเพิ่งทำไปซึ่งเป็นรูนใหม่ของฮานากาตะนะครับก็คือรูนที่ ขึ้นชื่อว่า ลอยตัวทำแต้มนะครับ <coughs> ก็คือว่ารูนนี้นะครับ status ก็คือเพิ่มค่าแย่ง rebound พวก ทิปอิน ก็คือกด ทิปอิน ก็อย่างที่ผมทำคลิปไปดังกะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือมุราสเมะลุคาวะแล้วก็ฮานากาตะแว่นแตกนะครับก็จะทำให้มีค่าแย่ง rebound บวก5แล้วก็เพิ่มอัตราเข้าเป้ามากขึ้นอีก 3.5% เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูว่ามันเห็นผลขนาดไหนว่ามันพอเล่นในเกมจริงมันสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็รูนที่ผมใช้นะครับก็เป็น รูนนี้ครับผม กับฮานากาตะแว่นแตกก็คือช่วยกลาง30 rebound 40 พลัง 40 จัมป์ 10 แล้วก็ block out ปะทะ 10 ส่วนรูนใหญ่จะเป็น swingman ลอยตัวทำแต้มแล้วก็เป้าหมาย block out นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่า ฮานากาตะใส่รูนนี้แล้ว ผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ วันนี้ผมมาดูโอกับฟูฟูจังอ้าวจาก1เป็น5แล้วตอนนี้ อดีตนะอดีต1แกร่งสุด
อดีต
เนี่ยกดห้องครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยอันนี้ทีมพี่อะเนี่ย ทีม overtime
รัดเส้นใช่ไหม สรุปคือไม่ใช่ย้ายออกจาก
เออ นี่
overtime คือดึงรัดเส้นเข้ามา overtime แทน หรอ
มันมาสามคนเลย มีฟิปปิ้นเชอรี่นัสเซิลแล้วก็ใคร
โอ้ยเอา รัดเส้นแล้วก็ไอ้ไผ่โอเมก้า
เออ
เป็นรุ่นเป็นคู่หูที่รักของพี่เจลูน่าซี มา
ก็นี่นะครับ
ดูกันสิว่า
สวัสดีกับตันด้วยฮะ
รูนลอยตัวทำแต้มจะสามารถ ทำได้ดีขึ้นขนาดไหน โอเคอย่าใส่ใจ
อย่าใส่ใจ
อย่าใส่ใจ
เดี๋ยวพี่ส่งให้แอรีฮุบก่อน
สวย
เอาเลย
โอเคครับไม่ได้อะไรวะหน้ามันเพิ่มมันดีอะไรขนาดนั้นไหนมันบอกมันดี
โอ้โห
สวยพี่แบงค์ ผมว่าลูกนี้มันลง เฮ้ยไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
สวยนี่ rebound สดเลยแล้วกัน
โอ้ยโดนโดนโดน
โดน
ทำไมโดนพี่นึกว่ามันจะถอยโทษที
มันรู้ ผมว่ามันรู้อย่าใส่ใจพี่
รู้อ่ะ
ไหนไม่ดังวะ
เอาชิบหายละ
โอ้โห สวยจัดเลย
นี่ไง
ไม่เป็นไรเรายิงเราทำทีละ3เขาทำทีละ2
นี่ไงลงเลย
สวย ไม่ต้องลอยตัวทำแต้มนะส่งบอลก็ทำแต้มได้
เออแอซิด
รูนมันดูไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็ต้องรอดูก่อน สวยพี่ เอ้าไม่มีเก็บบอลเหรอดอนซี
โอ้มาไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับ เพื่อนรักน้องไลก้าเฉยเลย
นะ
ต้องให้ดอนซีเขาทำอ่ะตัวเขามันไกลกว่าเยอะ
ดีเบา มา
โอ้โหนี่โอ้โหขโมยชิปเอา ถือว่าคุ้มแล้วคุ้มแล้วลูกแรกคุ้มอยู่คุ้มอยู่ งงไปดิ สวย อุ้ยโดน
อุ้ยนึกว่าจะทีเผื่อได้
อยาก
ตัวที
ทิปปิ้นมันเข้มพี่
รีบาวเลย
แน่นอนเรื่อง rebound ไว้ใจผม
รีแอร์ อ้าว สวย
โอนไปเลยหลอกดัง
แอร์ คลิปอยู่ไหนคลิป
เออว่ะทิปลืมผมทำคลิปทิปนี่ว่ะ
ลองคลิป
ลืม ผมว่ามันไม่ขึ้นหนึ่งโอเค
พี่เองว่ะ
สวยงามพี่แบงค์
พี่เอง
ไป โอเคอย่าใส่ใจพี่เรามีคนเก็บบอล
โอ้เยอะเกิน
เฮ้ย สกรีน
โดน
โอ้ไม่ทันเก็บบอลเก็บบอล
มาเร็วมาเร็ว
ผมทำให้
มาเร็ว สวย
ลง
俺を信じろ。
สวย นำแล้วผมจะมีอันติแล้วพี่อีกสอง
ครับพี่ก็อยากบอกดีน่าเหมือนกันครับแต่ว่าพี่ไม่รู้จะบอกดีน่าไงครับ บิ่งนะ
อุ้ย
このゲームは
ลงว่ะ
ไม่ถึง
俺が制す。
พี่แบงค์มีอันติยังอะพี่ผมมีแล้วนะ
ยัง
มาพี่ให้ผม assist มา
もう手加減はいらんぞ。
ดังไปเรียบร้อย
เฮ้ย
อุ้ยมัน CA ว่ะ
พี่อยากเอารูนทำบอลมาเลยว่ะกูฟอร์ดให้เลยจากเมื่อกี้
ร้าย เฮ้ยอย่าใส่ใจพี่
มา เพื่อนมา
โอ้โหดอน
มา
พี่ส่ง S เลยเดี๋ยวผมส่งให้พี่ปุ๊บสวย
มา ลง
โล่งๆไปไง
うん、いい感じだ。
โอ้รูนผมทำให้คนเขากลัวแค่ใส่รูนก็ชนะแล้วผมบอกเลยไม่ต้องทิปเลย
แบงค์
ผมตบเองผมตบเองผมตบเอง
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอ้ไม่โดน
เสียงพี่เป็นอย่างนี้แหละ เสียงแอบพี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นนานแล้ว
ใช่ signature เมียนติยังพี่
เนเจอร์ มีแล้วครับแต่ว่า
มา ผมเอา assist
ナイスパス。待ちくたびれましたよ。
ตบกู
ไม่โดนเรียบร้อยเดี๋ยวผมลอยตัวเก็บฟึบฟบนี่เมื่อกี้เป็นผมใช้รูน
乗ってきたぞ。
ได้สองแต้ม
ช่วยดัน ใช้รูนช่วยดันให้มันลง
ไม่มันไม่ลง
โอ้ยอย่างค้าง
王者海南をなめんな。
โอเค
どうだ、
ไม่เป็นไรเรานำเยอะ
また決めたぜ。
ปิงปิงกันตุกว่ะโอ้ยนำ3แต้มอย่าใส่ใจ โอเค
ไป ติด
โอ้โห
โอ้
ไม่ผมวิ่งช้าแม่งไม่ทันซากุเลย
ยหลุด
อุ้ย อะไรอะไรนี่ผมอมลุกมาทัน โอ้โหไม่ทันว่ะ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
แม่งทิปไม่ถึงอ่ะมันช้า โอดาจะมีอันติแล้วมั้งพี่
まさか。
ผมได้ สวย
เอาไปลง
ไม่นะพี่ผมไม่ทันโอเคได้อยู่
แอร์
ไปโอดะ โอเคลงไม่ลง
ที่บินที่บิน
ฮึบ นี
เอ่
เป็นไง
俺を信じろ。
อ
รูนใหม่ผมถ้าไม่ใส่รูนใหม่นี่ทิปไม่ได้ผมบอกเลยลูกนี้
ผมว่าตำแหน่งบางดีขนาดนั้นที่ไป
นั่นน่ะดิมันดีขนาดนั้นเลยเหรอรู้สึกว่าไม่เห็นผลเลย ฮึบ
さあオフェンスだ。
เรียบร้อยแต่ rebound นี่
นี่รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ไม่เกี่ยวกับรูนใหม่ rebound ไม่เกี่ยวกับรูนใหม่เลย <laughs> มันดูแปลก
ที่บินที่บิน
ๆฮึบโอเค <laughs> เมื่อกี้มันไกลเกินไป ผมไม่เล่นสองผมว่าแล้วผมโดดหนึ่งทำไม
โอ้โหดอน ดอนไม่เอาเลย
ดอนไม่เอาเลยอะ
ให้ดอนนะ ตีดิ ตีดิ
อันตีเลยเอ้าไม่อันตีอะบอลสมบูรณ์ดอนนั่นกันพี่ ไปดอนอันตีเอ้า อ๋อ
ที่บินที่บินอ้าว
โอเคไม่ต้องทิป3แต้มผมมีอันตีละดอนเพิ่งมีอันตีผมมีอันตี2รอบ
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอ้ยโดดเร็วไปอีกแล้ว
พี่มันบอกว่าโดนช้าไป
ไม้ตายพร้อมแล้ว มาผมมีไม้ตายพร้อมแล้ว
俺にパスだ。
เฮ้ย
ナイスプレーだ。
ล้ม
もう手加減はいらんぞ。
ปล่อยบอลปล่อยบอลโอเค
天才。ナイス。
<laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับรูนใหม่ได้ทิปประมาณ2ลูกเอง ดูแล้วก็แทบไม่เห็นความแตกต่างไงไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องรออีกเกมหนึ่ง ต้องรออีกเกมหนึ่งน่าจะเห็นผลมากสุด เกมแรกอาจจะดูแบบเออๆหน่อย
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่ จบไปแล้วเกมแรก MVP สกอร์ชนะ 21-20 ผมทิปไปประมาณ2ลูกอีก3ลูกเป็น rebound ครับผมเดี๋ยวเพราะว่ามันยังไม่เห็นผลมากเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองไปดูเกมแล้วกัน <laughs> เฮ้ยฝั่งเรามาเป็นจิน คิโยตะฮานาร่างแว่นแตกร่างแตกฮา ฝั่งนู้นเป็นซากุโรนโอดาแล้วก็มิยังงิ ตานี้ผมน่าจะได้ทิปรัวๆเลยดูจากลักษณะแล้ว เกมแรกมันไม่ค่อยได้ทิปครับมันเลยไม่เห็นมันยังไม่พูดไม่ได้อะผมว่ามัน ต้องลองดูถ้าได้ทิปบ่อยๆอ่ะ Hana ใส่พลังอยู่แล้วครับไม่ได้ใส่จำนะผมใส่พลังล้วนหมดเลยพลัง3พลัง40ชุดกลาง30แล้วก็จำ10
เฮ้ยทำไมพี่แหลก What the fuck
เอาแล้วมีคนโยน
พี่ตัวไหล พี่ตัวไหล
อย่าใส่ใจพี่แบงค์
ทุกคน ดู stream ผม
โอเค
勝利を呼ぶ男と
อย่าใส่ใจ
ไหลละ
呼びなさい。
พี่ตัวไหล
私のことは。
อย่าใส่ใจ
เออพี่ไม่ได้ว่ะ
ナイスプレーだ。
พี่มองไม่เห็นเลย
สวย
งั้นพี่ยิงมั่วๆไปเลยนะ
โอ้โหมันเด้งไกลเกินไป
พี่ยิงมั่วๆนะ ดูดิ เออแตก
อุ้ยโอ้โหโดดไม่ขึ้น
พี่มองไม่เห็นอะไรเลยคิด
พี่แบงค์โยนเกมแล้ว
พี่ดูมาดู stream พี่
เฮ้ยลงมาน่ะ
ไม่รู้
นี่เป็นไงโอ้โห
俺を信じろ。
ลูกนี้ถือว่าได้อยู่นะครับเราแย่ง rebound เข้ามาได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่พี่ยิงไปเลยผมทิปรัวๆ
ไอสัตว์ มองไม่เห็นยิงอะไรล่ะ ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย
นี่แน่ steal หนึ่งทีด้วย ไม่ลงโอ้ยลงว่ะโอ้โห
เออ ทุกคนที่ดูผมอยู่นะครับผมส่งคลิปให้ดีน่าได้ไหมฮะ
ได้อยู่พี่ เรา
ผม stream อยู่
สวย โอ้โหมันไกลจังเลยวะ สวยพี่แบงค์
เอ้าตบโดนเหรอ
โดนพี่
กดมั่วๆ
นี่โอ้ยแย่ง tip in แล้วก็ tip in 2รอบครับโอ้ยถือว่าได้อยู่ลูกนี้มันแอบ warp ไปอยู่นะ ผมว่าตานี้เห็นผลอยู่
ตัวพี่ warp เลยตัวพี่เนี่ย warp เลยตอนนี้
อุ้ย fade
มองไม่เห็นเลย
สวยครับแย่ง rebound ได้ ไปลิงสวยตีเสมอแล้วพี่เราตีเสมอแล้ว
ใช่ครับเซิร์ฟเน่าแน่ๆ ไม่นะผมเป็นคนเดียวไอคิดมันไม่เป็น
เซิร์ฟไม่เน่านะ
ไอคิดไม่เป็น
このゲームは
ผมไม่เป็นนะ
俺が
ผมเป็น
ผมไม่เป็น
制す。
ตัวพี่ติดโรลเลอร์เบดอยู่
เอ้ย มาแล้วพี่แบงค์
全国ナンバーワンだ。
สวยพี่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ดูแล้วดูแล้ว
กูกดชุดเร็วอย่างเดียวไม่รู้ว่าเป็นยังไงตัวไปแล้ว
パスくれ。
ไม่นะ
ข้ามสนามแล้ว
ไม่นะ
ไม่
パスくれ。
สวย โอเค8เท่า8เท่าได้อยู่พี่แบงค์ ได้อยู่พี่ พี่กลับมา
ได้เลยอ่ะพี่มองเห็นอะไรเลย
พี่กลับมา
まさか。
เรียบร้อยเราได้ rebound ผมมี
เฮ้ย
ulti ผมมี ulti ผมมี ulti ผมมี ulti
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กลับมาพี่กลับมา
ผมมี ulti ผมมี ulti
もう手加減はいらんぞ。
สวยครับ comeback แล้ว
ทุกคนครับช่วยคลิปนี้ไปส่งให้ดีน่าด้วยครับ
กลับมานำแล้ว 10-10 ต่อ
ไอสัตว์ทำเซิร์ฟด้วย
8อุ้ยไม่น่าหลงปะ สวย rebound ขาดพี่เรา rebound ขาดจัดเลย
ไอ้ลิว
ไป ลง
ตาบแต้ม
สวบ กลับมายังกลับมายัง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค วิ อย่าสนใจ รอผมแป๊บ สวยลง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อย่าสนใจ
เอ๊ะ
อย่าสนใจโอเคนี่กูใส่รูนแล้วทำไมมันดึกทิปไม่ลงวะเนี่ย
このゲームは俺が制す。
มันควรลงดิ มันบอกว่าชูซ้ำลงไม่ใช่เหรอ
ナイスパス。
ไม่พี่ ลง
เออลง
ทำไมผมทิปไม่ลงวะเนี่ยงงๆเลย
โอ้เลี้ยงโชว์หน่อยครับโอ้ช่วงนี้ มันต้องเล่นกับทีมที่ส่งบอลเป็นอะดิ
top form
โอ้เลยอะ
พี่ดู fade เลยนะพี่
พี่ติดสกรีน
ไม่เป็นไรพี่โอ้
リバウンド
ตบโอ้โหนึกว่าตบโดน
カツラギ。
ไม่เป็นไรพี่เรานำอยู่เยอะ เฮ้ยผมกดผิด เฮ้ย
rebound ติ๊บ
เรียบร้อยโอ้โหอย่าง
เอ๋
俺を信じろ。
ไกลลูกนี้ สวยสวยอยู่
ไอ้คิดแล้วไอ้คิด
ได้คลิปแล้ว8ลูกแล้ว8ลูกแล้ว ถึงตอนแรกพี่แบงค์จะโยนเกมไปหน่อยด้วยความพลังรูนใหม่ของฮานากาตะ
เอ้ย ไม่ได้โยน
เกมมันกากผมเข้าใจพี่สวยลง
เออ
เรียบร้อยครับ 2 เซนเตอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรฮานากาตะได้
いい感じだ。
ผมว่ารูนใหม่มัน ก็ใช้ได้อยู่
อุ้ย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 
นี่แน่ขอ steal ทีนึง
เอ้าคุณตบ
อย่าใส่ใจพี่อย่าใส่ใจเรานำอยู่5แต้ม
มารับอยู่ห้าแต้ม
มี ulti มี ulti พี่ผมมี ulti
พี่ก็
โอเค
待ちくたびれましたよ。
มีเหมือนกัน
อุ้ยสวยติดสกรีนด้วยเดี๋ยวผมทิปช่วยปุ๊บ
พี่
いい感じだ。
นี่
เออ
ทิปส่งเสริม
เมื่อกี้พี่ได้สามแต้มไงไอ้คิดติ๊บก็เลยเป็นสองแต้ม
ใช่ จริง ครับ เอาเลยที่
ขโมยมาไปสิ
เฮ้ยเฮ้ย
全国ナンバーワンだ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนเลยนะ เดี๋ยวค่อย ulti ดีกว่าเราต้องทำคลิปทิปอุ้ยสวย
เฮ้ย
よし、
สวยเกิน
乗ってきたぞ。
แหลกเหมือนกัน เออแหลกแหลกแบบ
แหลก
โคตรแหลก ตัวพี่แม่งเล่นสเก็ตอะ แบบพี่กด
โอ้ย
ชูมือขอบอลรัว
โอ้โห ตอนแรกๆอะพี่ มา อุ้ย สวย เรียบร้อยโอ้โห rebound ขาดเกิน ไปพี่แบงค์ โอเค
ๆลง
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรูนลอยตัวช่วยทำแต้ม
เออ
ไม่น่าลงปะ อุ้ยลง
ลงมันไม่ขึ้นอะไรเลย
俺だって目立っとかなきゃね。
ผมมี ulti ผมมี ulti ผมมี ulti มาเร็ว
พี่ก็มีเหมือนกัน
สวย โอ้โห
見てやがれ。
ไม่ทันอันนี้คือไม่ทันเลย อุ้ยโอเค ผมมี ulti พี่แบงค์ผมขอพี่ผมขอปิดคลิปฟึบ
さあオフェンスだ。もう手加減はいらんぞ。
โอ้มันต้องปิดที่เดียวดิ
เรียบร้อยครับ ไม่พี่ปิดคือ double score เรียบร้อยแล้วผมได้ double score แล้วปิดคลิปเท่เท่มาก
เค double double ว่ะ
GG
อยากให้จีนทั้งเซิร์ฟเล่นแบบพี่อยากโอ้โห
ต้องมีคน ทิปอิน แบบผมนะสิ
ต้องมีคน rebound ครับ
เออจริงต้องมีคน rebound ใช่ใช่
แต่อยากให้เล่นแบบพี่ต้องมีคน rebound
สนุกสนุกก็ เกมที่2ผมมองว่ามัน ไม่ค่อยต่างกับไม่ใส่นะขนาดใส่ยังทิปไม่อินตั้ง2รอบผมว่าแม่งเฉยๆอะ แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่าใส่มันก็เกมลุกมันก็อาจจะแบบว่าแน่นขึ้นนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่คนถนัดจริงๆ จบเกมแล้วนี่ผม MVP double score 10 แต้ม 10 rebound พี่แบงค์ขนาดหลุดไปตอนแรกทำไป 18 แต้มดีช่วงหลังกลับมาได้ไม่งั้นอาจจะหยาบหน่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม
หยาบเลยแหละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ2เกมที่สนุกสนานก็ ในมุมมองผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบว่า ขนาดนั้นนะครับในความรู้สึกผมอะแต่ผมมองว่ามันอาจจะแบบว่าเป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเฮ้ย2เซนเตอร์เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงแบบแย่งได้อาจจะเป็นความรู้สึกที่ด้วยจังหวะแล้วก็ตำแหน่งด้วยครับแต่ผมมองว่าถามว่าจำเป็นต้องอัพไหมผมมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นเพราะมันไม่ได้แบบ เห็นผลมากขนาดนั้นเท่าไหร่อะครับผมมองว่ามันยัง มันไม่ได้เห็นผลเป็นอย่าง swingman ที่มันแบบใส่คู่กับ ตบนอกแล้วแบบว่ามันตบไกลขึ้นอย่างเงี้ยครับอันนี้มันเหมือนกับแบบว่า มันเป็นค่าแย่ง rebound มันไม่ใช่ค่า rebound เพราะฉะนั้นเราต้องคิดไว้เลยว่าเกมรับเนี่ยไอตัวรูนใหญ่เนี่ยจะไม่ทำงานต่อเมื่อเรากด ทิปอิน ตอนเกมรุกเท่านั้นก็คือเหมือนจะเสียรูนใหญ่ในด้านเกมรับไปเลยอันนึง ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ถ้าผมมองว่าถ้างบเหลือ ก็ทำมาเล่นได้ครับมันก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้าใช้ประโยชน์มันผมให้เต็ม10ผมให้ประมาณ6เพราะว่า1ด้วยเป็นรูนเฉพาะตัว2ใช้ได้แค่เกมลุกฝ่ายเดียว ทำให้มันไม่สามารถใช้เกมรับได้ก็เลยให้6คะแนนเต็ม10ผมให้ประมาณนี้ครับถ้าเทียบก็ประมาณพวก ผมว่าถ้าถามผมนะผมว่า มันค่อนข้างเฉพาะตัวเกินไปอ่ะคะแนนมันที่ผมให้เลยอาจจะยังไม่สูงมากแต่ว่าถ้าใครชอบใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรา rebound ได้ดีขึ้นในด้านเกมรุกก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับผม